สวัสดีค่ะ ที่นี่ตำบลปราสาทนะคะ วัด บ้านปราสาทนะคะเดี๋ยว ช่วงนี้ก็จะมีงานไหว้พระธาตุวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คือจะมาเตรียมงานนะคะ สิมาส้มนะคะว่าเพิ่นเตรียมงานตอนนี้ไปถึงไสแล้วก็คือน่าจะได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พรุ่งนี้จะเก็บงานอีกเดือนนึงนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งอ่าด้านแรกทางนี้เลยค่ะเป็นอ่าจุด เด่นของงานอีกมุมหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นมุมที่ เขาจะ มีการประกวดส้มตำลีลานะคะพี่น้องแล้วก็มีการการแสดงของเด็ก นักเรียนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเวทีการแสดง เกี่ยวกับ วงดนตรีหลายๆวงแล้วก็เป็นละวงย้อนยุคกาจิยุวงนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งเลยค่ะว่าตรงนั้นเพิ่นเฮ็ดที่หยังกันอยู่นะคะเดี๋ยวไปตามไปเลยจ้า ตั้งนี้เลยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะตอนนี้เอ่อออกอากาศอยู่นะคะคุณหมอคุณคุณคุณหมอนี้เป็นคุณหมอที่ทุกงานนะคะพี่น้องเอ่อ
เออ
เป็นผู้ใจบุญ เป็นคุณหมอที่น่ารักที่สุดแล้วก็เป็นผู้ใจบุญมากที่สุดนะคะงานบุญงานอะไรติดต่อได้นะคะอันนี้คืออ่าเป็นคุณหมอของโรงพยาบาลห้วยทับทันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมคะ
ลงเวรดึกมาก็มาเลย
เออมาเลยก็คือเป็นคนที่ใจบุญมากๆค่ะอันพี่น้องมาเบิ่งว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเต็มที่กับงานอยู่เท่าไหร่ค่ะกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่คะคุณหมอ
อืม อืม เอ่ออันนี้กำลังประดับเวทีครับ
ค่ะ
เวทีสำหรับส้มตำลีลาแล้วก็การแสดงของ สิบหก ชุมชนนะครับ
สิบหกชุมชนแล้วก็ของเด็กนักเรียนด้วย
แล้วก็การแสดงของเด็กนักเรียนหกโรงเรียนในตำบลปราสาท
ค่ะ ค่ะ
เออ
ส้มตำลีลานี่รู้สึกว่าจะมีหลายๆ หมู่บ้านเนาะก็คือเกือบครบทุกหมู่บ้านนะคะสิบหกหมู่บ้าน
ครับ ครบสิบหกหมู่บ้าน
ค่ะ
ก็จะมาตำส้มตำลีลาบนเวทีนี้นะครับ
อันนี้เต็มที่ไหมคะคุณหมอเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับดูจากอ่าเราเลือกใช้สีเขียวให้เข้ากับเม็ดพริกนะ
เหลือสีแดงไหมคะคุณหมอ
จะได้เผ็ด
ไอ้เขียวนี่มันจะเหม็นไหม
ไม่เหม็นครับผม
มันต้องเป็นสี
สนุก
สี
สนุกแน่นอนแล้วก็เอาเอาเข้าเอาเป็นสีเขียวใบตองเขาจะจัดจัด
อ่า ค่ะ อ่าอ๋อค่ะ
ไอจัดพานไหว้อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับซึ่งคอนเซปต์ของงานแล้วก็เลือกใช้สีให้มันเหมาะสมกับงาน
อืม ใช่
ใช่
อ๋ออันนี้ก็คือมีประกวดหนึ่งหลักพันไหว้
ใช่
สองประกวดเดินแบบอยู่ตรงนี้ไหมคะคุณหมอ
ส้มตำ ไม่ไม่ครับเดินแบบจะอยู่ข้างหน้าเลยเวทีกลาง
อ๋อเดินแบบเขาจะอยู่ด้านหน้าทางด้านเอ่อหน้าประลัมพิธีทางด้านหน้าพระธาตุเลยนะคะ
ครับผม
อันนี้จะเป็นการเดินแบบที่ว่าใช้เอ่อ รู้สึกจะเป็นกิตติมศักดิ์เนาะ
ครับผม
อืมก็คือมีภาพชุดสวยๆงามๆก็เอาออกมาแข่งขันกันละพี่น้องงวดนี้จักมาสิจังไหนดอกก็คือ
อืม อืม
สวยงามเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูคุณครูคนท่านท่านที่สองนะคะอันนี้ก็คือเต็มที่หยุดเรียนมาเพื่องานนี้เลยใช่ไหมคะ อ่าอืมอันนี้ครูครูอะไรนะคะ ครูอีหยังเนาะจำชื่อเจ้าของได้บ่
คุณครูไล่คุณครูไล่
อ๋อครูไล่อันนี้คือครูไล่นะคะอยู่ที่ศูนย์สพดปราสาทมีงานหยังเรียกใส่เพิ่นเด้อพี่น้องมักฟรีว่าซั่น แมนบ่ครู
แมน
แมนค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูท่านที่สามคือคุณครูตุ๊กเนาะ คุณครูตุ๊กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เต็มที่ไหมคะครู อ่ะเต็มที่แล้วทำไมข้าวอ่อยๆมาตั้งแต่เช้าเลยอ่อยๆ ใช่ไหมหมดแรงใช่ไหมอ๋อไม่หมดไม่หมดค่ะ อืมเดี๋ยวค่ะ พอเพิ่นเสร็จจากนี้แล้วเพิ่นก็สิไปประดับผ้าอยู่ทางด้านบนนะคะแล้วก็มีอีกหลายจุดที่
ครับ ยังไม่เสร็จ
เอ่อที่ยังไม่เสร็จนะคะก็คือ
ตอนนี้ก็ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาเมื่อกี้น้องบอกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณหมอ คุณหมออย่าหักหน้าน้องอย่างนั้นสิ
อืมงานงอกหนุนตรงตรงหน้องสระใหญ่ตรงแถบพระอุปคุตก็ต้องไปจับผ้าตรงพระนั่งอีก
ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ใช่
พรุ่งพรุ่งนี้ต้องต่อไหมคะคุณหมอ
กะว่าจะเอาให้เสร็จคืนนี้
ให้เสร็จคืนนี้
ครับห้าทุ่ม
ตอนนี้ขุมตาก็เขียวเลยนะคุณหมอ
ฮะ
อยู่อยู่ตรงนู้นน่ะ
เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับ
เอ่อที่ตรงพระรำพิธีที่ว่านั่นเด้นั่นเด้ เพิ่นก็อยู่หันตัวเพิ่นก็เอาของเอาน้ำมีหยังอยู่หัน อ่ะเดี๋ยวคุณครูท่านที่สี่นะคะอันนี้ครูกบนะคะครูสั่งตรงมาจากเมืองนอกเลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะหน่อยค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคนนี้ใจบุญสุดๆว่าสามท่านนั้นใจบุญแล้วคุณครูท่านนี้ใจบุญแบบสุดๆเลยค่ะใครด่าใครว่าอะไรครูไม่เคยโกรธเลยนะคะ
ร้องไห้อย่างเดียว
อันนี้
ร้องไห้อย่างเดียว
ร้องไห้อย่างเดียวคุณครูบอกโอเคนะคะเป็นครูที่มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการจับผ้าของแห่งตำบลปราสาทของเรากัดว่าได้ค่ะพี่น้องหามีงานได้ก็คือมีมีมีหมู่เพิ่นสามสี่คนหาหกคนเป็นสิบนะคะทั้งสองสพดนะคะอันนี้ก็คืออ่าเป็นงาน เล็กๆสำหรับคุณครูไปแล้วนะคะแต่สำหรับของพวกเฮาก็คือยังงานใหญ่อยู่เพราะว่าเฮากว่าสิได้ ภาพสวยงามผ้าที่งามๆประดับประดา บนเวทีล่างเวทีของเพิ่นเมิดค่ะพี่น้องอ่าฮะเดี๋ยวสำหรับ ปิดคลิปแล้วบอกคะ ยังบ่ปิดบ่เอาต่ออีกบ่
คนไปเบิ่งดงกุย
อ่าเดี๋ยว
ไปเบิ่งดงกุย
อ๋อต้องต้องไปดูทางโน้นอีกใช่ไหม
จ้า
โน่นไปดูดงกุย
อืม ถ้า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 จังสันนะคะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิงดุงกุยอยู่ตรงนั้นคำว่าดุงคือ
บ้าน
บ้านกุยคือ
สวย
สวย
บ้านสวย
บ้านสวยนะคะบ้านสวยเป็นยังไงไปดูทางด้านนู้นกันเลยจ้า
รถแม่ล่ะ
มานำมาเลยค่ะบ้านเชียงคาน อันนี้เป็นดุงกุยเนาะอันนี้คือทางเข้าเพิ่นจะทำเป็นอ่าเกี่ยวกับ บ้านจำลองกับว่าถึงกับว่าจำลองก็คือถ้าสมมติว่าเสร็จงานนี้แล้วก็สามารถที่จะเอ่อยกไปเพื่อที่จะ อยู่อาศัยได้เลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งก่อนนะคะว่าดุงกุยมันเป็นจังไดนี่แหละของบ้านซวยในสมัยก่อนใช่ไหมคะในในสมัยก่อน มันก็จะประมาณนี้นะคะอันดับแรกที่เราจะสะดุดมากที่สุดคือนี่พี่น้อง มีแห มีแหแหอันนี้คือเป็นตัวดักจับปลานะคะนี่ อันนี้ก็ สวิงสมัยก่อนนะคะมีหลอบมีไส้ค่ะพี่น้องแนวจับปลามีเหมือนอันนี้ก็คือเป็นเป็นของดุงปุยนะคะก็คือบ้านซวยนะคะด้านตรงนี้เพิ่นก็สิเป็นที่นั่งเรียนแต่ถ้าเป็นบ้านหมู่เฮาถ้าเป็นในคนสมัยทุกมือนี่เพิ่นก็สิบอกว่าเป็นห้องนั่งเล่นนะคะอีตรงนี้คือเป็นห้องนั่งเล่นแต่สำหรับคนสมัยก่อนๆเพิ่นก็จะเป็นประมาณว่า เอ่อ จังไดล่ะเป็น สมัยก่อนเพิ่นก็จะบอกว่าหมองนั่งกินข้าวมองพบปะสังสรรค์ก็คือมองมองเอ่อญาติพี่น้องมาหาเพิ่นก็นั่งหมองนี้ล่ะค่ะแล้วก็มองนี้เพิ่นก็สิเป็น อ่า มองนอน อันนี้คือห้องนอนเพิ่นอันนี้ก็สิมองห้องนั่งเล่นอีกอีกอย่างหนึ่ง นะคะก็คือถ้าเป็นสวยถ้าเป็นสวยจริงๆเพิ่นจะทำประมาณนี้นะคะถ้าเป็นบ้านสวยจริงๆนะคะเพิ่นจะทำประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่เขาประยุกต์มาทุกมือนี้แล้วค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะเป็นเอ่อเป็นปูน เพิ่นก็จะเป็นไม้ที่มีระดับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งกับเท่าที่เห็นคือคู่มือนี่แหละค่ะพี่น้องอ่าอันนี้ก็คือเป็นเล็กๆอ่าสำหรับอยู่ในครอบครัว ที่อ่าเพิ่นยังเป็นแบบว่าพื้นชนบทเป็นพื้นบ้านอยู่นะคะพี่น้องอ่าแต่ว่าถ้าเฮาสิเอามาดัดแปลงในสมัยนี้ก็คือเพิ่นก็สิต่อเป็นปูพุ่นปูนเป็นพื้นกระเบื้องไปแล้วก็ตรงแถวๆนี้เพิ่นก็สิใส่ลวดใส่ลายนะคะมันคล้ายๆกันพี่น้องเพียงแต่ว่า สมัยก่อนเพิ่นไม่มีอุปกรณ์เพิ่นบ่มีอ่าจำนวนเงินที่สิมาสร้างคือสมัยทุกมือทุกมือนี่มันต้องใส่เม็ดเงินที่จะต้องมาสร้างนะคะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งด้านหน้ากันเลยค่ะว่าด้านหน้าเพิ่นมีความสวยงามขนาดใดนะคะพี่น้อง มาทางนี้เลยจ้า เดี๋ยวบ่าวเชียงคานลองๆไปถ่ายตรงนั้นเบิ่งใส่เพิ่นเห็นวิววิววิวงามๆทางนี้นะคะ มีคนเบิ่งเข้าบ่ล่ะ จักคนคนเดียวบ่ อ่ะอันนี้นะคะเป็นทางเข้าบ่าวเชียงคานลองๆถ่ายมาแต่ต้องคุณนะเพิ่นสิเห็นนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ของทางอบตปราสาทนะคะพี่น้องว่าณช่วงนี้นะคะเข้าดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะพี่น้อง เอามาเบิ่งด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้ามันก็จะเป็น สืบสานตำนานประเพณี ไหว้พระธาตุนะคะอันนี้คือสืบสานประเพณีพันปีประเพณีไหว้พระธาตุนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นทางเข้านะคะพี่น้องมีความสวยงามนะคะจะประดับประดาด้วยเป็นของ หัตถกรรมพื้นบ้านทั้งหมดเลยนะคะมีการทำแบบงานฝีมือทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวเข้าตามมาเบิ่งเรื่อยๆกันเลยจ้าว่าจะพามาได้เลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็ชาวบ้านเพื่อนพากันรวมกันเฮ็ดนะคะพี่น้อง อันนี้ นี่ อันนี้จะประดับด้วยเขาเรียกว่าหวดหนึ่งเข่านะคะ จะประดับด้วยหวดหนึ่งเข่าย่ามกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเพิ่นก็จะ มีการ ประดับไฟแสงสีเสียง ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเปิดไฟทั้งหมดเลยพี่น้อง ปีนี้รับรองนะคะ พี่น้องว่า ยิ่งใหญ่มากกว่าทุกๆปีนะคะ ขอเชิญชวน พี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นตำบลปราสาทหรือตำบลใกล้เคียงหรือว่าในประเทศไทยหรือทั่วโลกสามารถที่จะรับชมปีนี้เพิ่นมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะคะ ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเลยค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างด้านดูเลยเป็นสระน้ำอะไรนะเขาเรียกสระน้ำอะไรนะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่สระน้ำอันนี้คือบริเวณทางเข้านะคะ ทางเข้าเสร็จแล้ว นะคะงานก็คืบได้ก็จะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเด้อ อันนี้คือบริเวณแถวองค์หน้าพระธาตุนะคะตรงเวทีตรงนี้ที่เป็นว่า ย่างบอเสร็จดีนะคะพี่น้องจะมีการประดับผ้าบริเวณแถวนี้ นะคะประดับผ้าสวยงามแล้วก็บนเวทีก็จะมีนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์ที่จะ ได้รับเชิญมาขึ้นบนเวทีนี้นะคะ ด้านด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุสามองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะอ่าอันนี้ก็คือเราจะ สามารถ ชมนั่งนั่งชมจากบริเวณด้านหน้าแล้วก็ มองไปด้านขององค์ปู่ธาตุ ก็จะมีความสวยงามจะมีการประดับไฟอย่างสวยงามค่ะพี่น้องนะคะ อ่า สำหรับอ่า กะมาถึงตรงจุดหน้าประลัมพิธีนะคะพี่น้องเข้ากะสิอ่าขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เพราะว่าจะต้องไปอ่าทำงานต่อนะคะเพื่อที่จะจัดเตรียมสถานที่เกี่ยวกับการต้อนรับแขกนะคะ
งานงานเพิ่นมื้อใด
คะ
งานงานมื้อใดเริ่มมื้อใด
งานบอกคะงานก็จะอยู่ที่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ด อ่าจะถึงนี่นะคะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารนะคะทั้งหมดสามวันนะคะพี่น้องหากผู้ใดสนใจหรือว่าผู้ใดอยากมาเที่ยวชมนะคะปีนี้บอกเลยว่าใหญ่และอลังการมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าช่องของบาเซียงค่านะคะฝากช่องน้ำในด้วยค่ะช่องอ่าทำกินในถิ่นเกิดขึ้นกันนะคะอ่าทั้งสองช่องนะคะพี่น้องกันนะคะฝากน้ำนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยจ้าสวัสดีค่ะ